สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะเรามาพบกันในหัวข้อของการเขียนเรียงความค่ะซึ่งในหัวข้อของการเขียนเรียงความนะคะเราก็จะต้องเรียนในภาคของเนื้อหาเนาะในคาบแรกนะคะขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมาเปิดดูคลิปที่ครูเนี่ยได้อัดสอนเอาไว้นะคะพอเป็นคาบที่สองค่ะครูก็จะส่งเป็นลิงก์นะคะของแบบทดสอบในเรื่องของการเขียนเรียงความค่ะจำนวนสิบข้อนะคะซึ่งให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปทำนะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ผ่านห้าคะแนนนะคะก็ขอให้เข้าไปทำใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะเพื่อให้ได้คะแนนที่ผ่านกันทุกคนนะคะแล้วก็พอเป็นในครั้งที่สามนะคะก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติในการเขียนเรียงความค่ะซึ่งขอให้นักเรียนทุกคนนะคะเขียนเรียงความตามหัวข้อแล้วก็ในลักษณะของข้อกำหนดของชิ้นงานให้ถูกต้องตามที่ครูกำหนดด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการเขียนเรียงความนะคะครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเคยเขียนเรียงความกันมาบ้างแล้วนะคะถามว่าแล้วเรียงความหมายถึงอะไรนะคะเรียงความมันก็คือเป็นการแต่งเรื่องค่ะเพื่อใช้เป็นการเขียนนะคะเป็นเรื่องของการเขียนแสดงความรู้สึกความรู้นะคะหรืออาจจะเป็นความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่รวบรวมนะคะในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ความรู้สึกนึกคิดหรือว่าจะเป็นความคิดเห็นต่างๆด้วยเพื่อที่จะถ่ายทอดจากผู้เขียนไปยังผู้อ่านนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับความสำคัญของเรียงความนะคะสำหรับการเขียนเรียงความเนี่ยมันมีความความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญในการเรียนภาษาไทยเพราะว่าเป็นการฝึกให้นักเรียนซึ่งเป็นผู้เขียนเนี่ยนะคะจะต้องหาความรู้ค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะเขียนนะเพื่อที่จะได้เอามาวางโครงเรื่องเอามาเขียนให้ได้เนื้อหาสาระแล้วก็เป็นการที่เราจะต้องใส่ในเรื่องของความคิดเห็นความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเข้าไปในข้อเขียนนั้นๆด้วยรวมไปถึงมันก็จะต้องมีการเขียนโดยใช้ภาษาไทยนะคะให้ถูกต้องสละสลวยแล้วก็น่าอ่านดังนั้นเนี่ยขอเน้นย้ำนะคะว่าในการเขียนเรียงความเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้ภาษาเขียนนะคะไม่ใช้ภาษาพูดนักเรียนจะต้องเปลี่ยนภาษาด้วยนะเวลาที่นักเรียนเขียนเรียงความส่งครูเนี่ยต้องปรับภาษาของตนเองนะคะให้มันเป็นภาษาไทยที่เป็นภาษาทางการเป็นภาษาเขียนที่มันถูกต้องสละสลวยถ้อยคำต่างๆพอเวลาที่นักเรียนเขียนแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจเราก็อาจจะเปิดนะคะจากเว็บไซต์ที่เป็นพจนานุกรมต่างๆเพื่อเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าคำเหล่านั้นเนี่ยมันเขียนสะกดถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องของการเขียนสะกดคำนะคะในเรื่องของการใช้ภาษามันก็จะเป็นที่มาของคะแนนการเขียนเรียงความของนักเรียนด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะส่วนประกอบต่างๆของเรียงความนักเรียนจำเป็นจะต้องรู้จักแล้วก็เวลาเขียนเรียงความเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบให้ครบสามส่วนดังนี้ค่ะหนึ่งก็คือคำนำสองเนื้อเรื่องและสามสรุปค่ะซึ่งการบอกว่าเรียงความมีองค์ประกอบสามส่วนไม่ได้หมายความว่าการเขียนเรียงความจะมีสามย่อหน้านะคะไม่จำเป็นค่ะคำนำอาจจะหนึ่งย่อหน้าสรุปอาจจะหนึ่งย่อหน้าแต่สำหรับเนื้อเรื่องอาจจะมีหลายย่อหน้าก็ได้นะคะทางนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าหัวข้อที่เราจะเขียนเนี่ยมันมีหัวข้อเนี้ยมันมีเนื้อหาสาระมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จำเป็นจะต้องวางโครงเรื่องค่ะว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนักเรียนจะเล่าจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะซึ่งในหนึ่งย่อหน้าก็ควรจะมีใจความสำคัญเพียงแค่ใจความเดียวนะคะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยขอเน้นย้ำว่าเรียงความมีสามส่วนแต่ไม่ได้หมายความว่าสามย่อหน้านะคะองค์ประกอบของมันมีสามส่วนก็คือคำนำมีเนื้อเรื่องแล้วก็มีสรุปค่ะทีนี้ไปดูต่อไปค่ะส่วนที่เป็นคำนำคืออะไรคำนำเป็นการเปิดเรื่องนะคะอาจจะมีการอธิบายก็ได้ว่าความหมายของชื่อเรื่องที่เรากำลังจะเขียนเรียงความเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรหรืออาจจะกล่าวถึงความสำคัญแล้วก็ขอบเขตนะคะของเรื่องที่จะเขียนหรือข้อความที่ทำให้เกิดความน่าสนใจต้องการอ่านเนื้อเรื่องให้มากที่สุดนะคะเป็นการที่ผู้อ่านเนี่ยเราจะต้องอ่านในส่วนของย่อหน้าแรกก็คือคำนำก่อนดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีความน่าสนใจเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยอยากจะอ่านต่อไปนะคะรวมไปถึงคำนำมันเป็นการเปิดเรื่องเนาะเราก็น่าจะให้ความชัดเจนแล้วก็จะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องที่เราจะเขียนต่อไปด้วยนะคะส่วนต่อมาค่ะ เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องก็เป็นการขยายความนั่นแหละนะคะจากหัวข้อจากสิ่งที่เราได้เกริ่นนำมาแล้วนะคะในส่วนที่เป็นคำนำโดยเน้นให้รายละเอียดที่ตรงตามจุดประสงค์หรือประเด็นหลักของเรื่องค่ะ โดยส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหามากที่สุดโดยมันอาจจะประกอบไปด้วยหลายๆย่อหน้าอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะว่าในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมีหลายย่อหน้านะโดยแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันก็อาจจะมีใจความสำคัญนะคะแค่ใจความเดียวแล้วก็เป็นการที่ให้ความรู้อาจจะมีการแสดงความรู้สึกความคิดเห็นต่างๆอาจจะมีการยกตัวอย่างประกอบอาจจะมีการใช้สำนวนโวหารนะคะแล้วก็เอามาเขียนนะโดยที่พยายามเขียนเป็นโครงเรื่องก่อนที่จะเขียนเป็นเนื้อเรื่องจริงนะคะเพื่อให้เนื้อความของเรื่องเนี่ยมันสอดคล้องสัมพันธ์กับเรื่องที่เราจะเขียนด้วย ต่อไปค่ะส่วนที่เป็นส่วนสรุปนะคะส่วนสรุปเนี่ยก็ควรจะเป็นย่อหน้าเดียวเพราะว่าส่วนสรุปก็จะเป็นข้อความสั้นๆค่ะโดยที่เป็นการย้ำประเด็นสำคัญนะคะที่เราเขียนมาทั้งเรื่องเนี่ยประเด็นสำคัญคืออะไรเป็นแนวคิดหลักของเรื่องอาจจะมีการฝากเป็นข้อคิดนะคะหรือเป็นข้อความที่น่าประทับใจเอาไว้นะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความรู้สึกประทับใจนั่นเองค่ะ และสำหรับในการเขียนนะคะย่อหน้าแต่ละย่อหน้าของเรียงความเนี่ยตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเรื่องนะคะก็คือคำนำการดำเนินเรื่องเนื้อเรื่องต่างๆรวมไปถึงตอนจบนะคะคือสรุปเนี่ยผู้เขียนต้องเริ่มจากการวางจุดประสงค์ก่อนนะคะเน้นย้ำว่าต้องวางจุดประสงค์ก่อนว่านักเรียนจะเขียนเรื่องอะไรจะเขียนในแนวไหนนะคะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการเขียนเรียงความครูก็มักจะเป็นคนให้หัวข้อเนาะดังนั้นเนี่ยพอเราได้หัวข้อไปแล้วนักเรียนจะต้องวางแผนนะคะว่าไอ้หัวข้อเนี้ยนักเรียนจะตีความไปทางไหนเขียนแนวไหนนะคะโดยต้องไปหาข้อมูลเนาะข้อมูลหลักข้อมูลสนับสนุนนะคะแล้วก็ต้องวางแผนเอาไว้ว่าเราจะเกริ่นยังไงเราจะปิดท้ายยังไงเนื้อเรื่องเราจะเขียนอะไรบ้างนะคะทีนี้ ในลักษณะของการวางแผนค่ะนักเรียนต้องวางแผนว่าหัวข้อที่ได้มาปุ๊บย่อหน้าแรกนักเรียนจะเปิดเรื่องด้วยอะไรมันอาจจะเป็นการกล่าวทั่วไปเพื่อสร้างความสนใจเกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนนะคะหรืออาจจะเป็นการกล่าวระบุประเด็นสำคัญสำคัญของเรื่องที่เป็นหลักเป็นหัวใจของเรื่องอาจจะกล่าวถึงโครงสร้างโดยรวมก็ได้นะคะสมมติว่าครูเขียนเรียงความเรื่องสังคมในอุดมคติอย่างเงี้ยนะคะครูอาจจะเปิดด้วยเรื่องที่สร้างความสนใจอาจจะเป็นคำถามก็ได้สังคมในอุดมคติ ของแต่ละคนหมายถึงอะไรอยากให้ผู้อ่านทุกคนลองนึกซิว่าสังคมที่เราปรารถนาคืออะไรหรือครูอาจจะเกริ่นย่อหน้าแรกด้วยการให้คำจำกัดความก็ได้ว่าไอ้อุดมคติหมายถึงอะไรนะคะหรืออาจจะเป็นการกล่าวถึงโครงเรื่องคร่าวๆว่าสังคมในอุดมคติที่ครูปรารถนาคือสังคมที่มีความสุขทุกคนมีศีลธรรมทุกคนมีน้ำใจอย่างเงี้ยนะคะก็คือกล่าวถึงโครงเรื่องโดยรวมที่ผู้อ่านเนี่ยเขาจะได้อ่านต่อไปในส่วนที่มันเป็นเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวางโครงเรื่องเนาะได้หัวข้อปุ๊บนักเรียนคิดเลยนะคะว่าย่อหน้าแรกที่เป็นคำนำเนี่ยเราจะเปิดยังไงให้มันน่าสนใจอาจจะเป็นการจำกัดความความหมายอาจจะเป็นในเรื่องของประเด็นสำคัญหรืออาจจะเป็นโครงสร้างโดยรวมที่ผู้อ่านกำลังจะได้อ่านต่อไปก็ได้ ต่อมาค่ะส่วนที่สองเป็นย่อหน้าเนื้อเรื่องนะย่อหน้าเนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นการที่เรากล่าวให้รายละเอียดของสิ่งที่เราได้เกริ่นเอาไว้ในส่วนที่เป็นคำนำนะคะสิ่งสำคัญนะที่ครูได้ทำตัวหนาสีน้ำเงินไว้ให้เนี่ยครูบอกว่าเนื้อเรื่องมันมักมีหลายย่อหน้านะคะเนื้อเรื่องโดยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นย่อหน้าที่ใหญ่ที่สุดคือเรามักจะไม่เขียนย่อหน้าเดียวแล้วก็มียี่สิบบรรทัดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำให้ผู้อ่านเนี่ยไม่อยากอ่านแล้วมันก็ทำให้เข้าใจได้ยากด้วยดังนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่า เนื้อเรื่องของนักเรียนจะมีกี่ย่อหน้ามันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะวางโครงเรื่องไว้ยังไงมันมีเนื้อหามากน้อยแค่ไหนนะคะ เช่นสมมติว่าครูเขียนเรียงความเรื่องสังคมในอุดมคติ ครูวางแผนแล้วว่าเนื้อเรื่องที่ครูจะกล่าวถึงนะประเด็นแรกครูจะกล่าวถึงว่าเป็นสังคมที่ผู้คนเนี่ยจะต้องมีศีลธรรมนะคะ ย่อหน้าที่สองครูอาจจะพูดถึงประเด็นที่บอกว่าเป็นสังคมที่มีผู้นำนะคะหรือว่ามีแนวนโยบายที่ดีเพื่อทำให้ผู้อยู่ในสังคมเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็ย่อหน้าที่สามครูอาจจะพูดถึงในเรื่องของความมีมิตรจิตมิตรใจมีน้ำใจไมตรีระหว่างกันอย่างเงี้ยนะคะครูก็จะวางโครงเรื่องไว้ว่าในหัวข้อเรื่องของครูเนี่ยมีประเด็นกี่ประเด็นที่ครูจะเขียนอ่ะยกตัวอย่างเมื่อกี้ครูมีสามประเด็นใช่ไหมคะแสดงว่าสามประเด็นของครูเนี่ยครูก็จะทำทั้งหมดสามย่อหน้าโดยในแต่ละย่อหน้าเนี่ยครูก็จะพูดถึงเรื่องเรื่องนั้นแล้วก็มีการขยายความนะคะโดยย่อหน้าหนึ่งของครูเนี่ยอาจจะมีสัก สามสี่ บรรทัดอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อให้ในแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันไม่ยาวแล้วก็ผู้อ่านไม่เกิดความเบื่อหน่ายจนเกินไปแต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงก็คือไม่ว่าเราจะเขียนกี่ย่อหน้าก็ตามนักเรียนจะต้องให้มันมีความเกี่ยวเนื่องกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ย่อหน้าหนึ่งพูดถึงเรื่องนึงอีกย่อหน้าหนึ่งพูดถึงเรื่องนึงที่มันไม่เกี่ยวข้องกันไม่ได้แล้วก็ต้องพยายามให้มันมีคำเชื่อมให้มันดูเกี่ยวข้องกันนะคะอ่านแล้วมันดูรู้สึกลื่นไหลอย่างเงี้ยอันนี้คือส่วนที่สองค่ะต่อมาค่ะส่วนต่อไปก็คือย่อหน้าท้ายก็เป็นส่วนสรุปนั่นเองสิ่งสำคัญค่ะก็คือควรใช้วิธีการเขียนและภาษาให้กระชับชัดเจนนะคะมันควรกระชับนะย่อหน้าสรุปปกติแล้วมันก็น่าจะประมาณสัก สามสี่ บรรทัดอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าจะยาวมากจนเกินไปเป็นการสรุปใจความสำคัญของทั้งเรื่องก็ได้หรืออาจจะเป็นการปิดท้ายเพื่อให้ข้อคิดหรืออาจจะเป็นการปิดท้ายในลักษณะที่ให้มันเกิดความน่าสนใจก็ได้นะคะอย่างเช่นครู เขียนเรียงความเรื่องสังคมในอุดมคติครูก็อาจจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดเลยว่าสังคมในอุดมคติของฉันก็คือสังคมที่ทุกคนมีศีลธรรมมีผู้นำมีแนวนโยบายการบริหารที่ดีรวมไปถึงทุกคนในสังคมต่างมีน้ำใจให้แก่กันซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราร่วมมือกันและเราเริ่มทำจากตัวเราเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็คือเป็นการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยแล้วก็อาจจะมีการให้ข้อคิดตอนท้ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโดยในการเขียนเรียงความเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนคำนึงถึงสามสิ่งนี้ค่ะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะอันแรกค่ะคือความเป็นเอกภาพเอกภาพคืออะไรเอกแปลว่าหนึ่งใช่ไหมลูกก็คือให้มันมีใจความเป็นหนึ่งเดียวอะค่ะเราเขียนเรียงความเรื่องอะไรก็อย่านอกประเด็นนะคะเขียนให้มันเป็นหนึ่งอะเป็นใจความที่มันถูกต้องตรงกับหัวเรื่องผู้อ่านจะได้ไม่สับสนในแต่ละย่อหน้าเราก็พยายามอย่าให้มันมีใจความหลายอย่างปะปนกันไปนะคะในแต่ละย่อหน้าเนี่ยควรจะมีเนื้อหาหลักหรือว่าใจความสำคัญเพียงแค่อย่างเดียว ส่วนต่อมานักเรียนจะต้องมีสัมพันธภาพค่ะสัมพันธภาพคืออะไรก็คือมีความสัมพันธ์กันนั่นเอง ในแต่ละย่อหน้านักเรียนต้องดูให้มันลื่นไหลนะคะอ่านแล้วเนี่ยให้มันลำดับต่อเนื่องกันนะคะอย่างเช่น ย่อหน้าแรกเราเล่าถึงกิจวัตรประจำวันเริ่มจากตื่นแปรงฟันหลังจากนั้นเนี่ยกินข้าวหลังจากนั้นเรียนหนังสือหลังจากนั้นใช้เวลาทำกิจธุระส่วนตัวหลังจากนั้นนอนอย่างเงี้ยสมมุตินะคะก็คือให้เล่าไปตามลำดับเหตุการณ์แล้วก็ให้มันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าย่อหน้าแรกเล่าเรื่องนึงอีกย่อหน้านึงก็ไปเล่าอีกเรื่องนึงเขาก็เรียกว่ามันไม่มีสัมพันธภาพรวมไปถึงเราอาจจะใช้คำเชื่อมต่างๆเนาะ คำว่าและอย่างเงี้ยคำว่าเนื่องจากคำว่าเพราะอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเกิดความสัมพันธ์ให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายว่าอ๋อมันเป็นเหตุผลซึ่งกันและกันมันเป็นเนื้อความที่มันคล้อยตามกันมันเป็นเนื้อความที่ขัดแย้งกันมันเป็นเนื้อความที่เชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยนะคะพยายามให้มันมีความสัมพันธ์กันมีคำเชื่อมแล้วก็สุดท้ายค่ะการเขียนเนาะต้องมีสารัตภาพนะสารัตภาพก็คือมันต้องมีสาระนักเรียนมันต้องมีเนื้อหาที่มันเป็นประเด็นโดยในส่วนของสารัตภาพเนี่ยนักเรียนอาจจะได้หัวข้อมาปุ๊บเราอาจจะต้องไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพื่อทำให้เรียงความของเราเนี่ยมันมีสาระนั่นเองไม่ใช่มีเพียงแค่ในส่วนของความคิดเห็นเท่านั้นน่ะนะคะ ต่อไปค่ะหลักในการเขียนเรียงความนะคะข้อที่หนึ่งก็คือเขียนตรงตามส่วนประกอบนั่นเองนะคะก็คือส่วนแรกเป็นคำนำเนาะส่วนต่อมาเป็นเนื้อเรื่องซึ่งจะมีกี่ย่อหน้ามันขึ้นอยู่กับใจความที่นักเรียนจะเขียนหรือว่าการวางโครงเรื่องนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนสรุปนั่นเองเราสลับไม่ได้เนาะ ไม่ใช่ว่าเอาสรุปขึ้นก่อนหรือเอาเนื้อเรื่องขึ้นก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะคะสองคือเขียนตรงตามโครงเรื่องที่วางไว้ทุกประเด็นสำคัญมากนะนักเรียนก่อนเขียนเรียงความไม่ใช่ว่าได้หัวข้อปุ๊บเราเขียนเลยค่ะเราต้องวางโครงเรื่องก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราเขียนจบแล้วเนี่ยมันจะวกไปวนมาบางทีเราอาจจะกล่าวเรื่องเดิมๆซ้ำๆก็เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนหรือบางครั้งเราอาจจะกล่าวกลับไปกลับมาเรื่องที่มันควรจะอยู่ลำดับแรกเราอาจจะเอาไปอยู่ลำดับสุดท้ายอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นมันต้องมีการวางแผนก่อนโดยการวางโครงเรื่องนั่นเองว่าคำนำจะเขียนประมาณไหนในส่วนของเนื้อเรื่องเราจะมีประเด็นอะไรสำคัญบ้างสรุปจะเขียนประมาณว่ายังไงเราจะเน้นในเรื่องอะไรนะคะอันนี้คือข้อที่สอง ต่อมาข้อที่สามค่ะเนื้อเรื่องที่วางไว้เนี่ยมันตามโครงเรื่องควรเขียนอย่างครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์มีลำดับขั้นตอนที่ต่อเนื่องสอดคล้องนะคะเวลาเขียนเนื้อเรื่องเราก็พยายามวางประเด็นแล้วก็ดูว่าอันไหนมันควรมาก่อนมาหลังอันไหนสำคัญสุดอย่างเงี้ยอาจจะไว้ที่หลังก็ได้แล้วก็พยายามลำดับขั้นตอนนะคะให้มันมีความต่อเนื่องกันด้วยอาจจะใช้คำเชื่อมต่างๆนะคะสี่ค่ะการนำเสนอเรื่องให้มีสาระน่าอ่านเลือกสรรข้อความที่เหมาะสมมีความน่าเชื่อถือเวลาเราเขียนเรียงความเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดหาข้อมูลนะคะจากหนังสือจากในเว็บไซต์เพื่อที่จะหาในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์อ่ะมันเป็นสาระนะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นข้อความที่เขาได้คิดไว้ดีอยู่แล้วอะเอามาอ้างในเรียงความของเราก็ได้ให้มันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ต่อมาค่ะ ห้า ควรจะมีความคิดแปลกใหม่ทันสมัยน่าสนใจ สอดแทรกอยู่ในข้อเขียนด้วยนะคะ เราควรที่จะเขียนน่ะให้มันมีความคิดเห็นของเราเองบ้างนะคะ ข้อเสนอแนะต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเรียงความของเรามันก็คงไม่ได้ต่างอะไรจากเอกสารทางวิชาการที่มันสามารถก๊อปก๊อปมากันได้ เพราะว่าข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกนำเสนอในมุมมองไหน หรือว่าให้ความคิดเห็นยังไงให้มันดูน่าสนใจแล้วก็แปลกกว่าคนอื่น หก ค่ะ มีสำนวนการเขียนที่ดี มีโวหาร ก็คือมีถ้อยคำที่เรียบเรียงน่าอ่านนะคะ มีการแสดงถ้อยคำออกมาเป็นข้อความเปรียบเทียบ อาจจะมีการใช้อุปมาโวหารอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้ข้อความของเราเนี่ยมันดูสละสลวยอะนะคะ แล้วก็เข้าใจได้ง่าย รวมไปถึงมีสำนวนการเขียนที่ดี สำนวนการเขียนที่ดีเนี่ยนักเรียนก็จะต้องเป็นผู้ที่อ่านเยอะเนาะ ถึงจะสามารถที่จะเขียนเป็นภาษาเขียนที่ดีได้ แล้วก็อย่าลืมอย่างที่ครูบอกนะคะว่าการเขียนเรียงความต้องใช้ภาษาเขียนเท่านั้นนะ ไม่ใช้ภาษาพูดนะคะ พยายามปรับภาษาของตัวเอง อย่าไปติดกับภาษาใน Facebook ใน ไลน์ ใน Twitter นะคะ มันต้องเป็นภาษาเขียนที่ถูกต้องตามระเบียบของภาษา แล้วก็การสะกดคำต่างๆก็ให้มันถูกต้องด้วย ต่อมาค่ะ เจ็ด ก็คือมีความงามในรูปแบบนะ เราก็ต้องทำงานแบบเป็นระเบียบนะคะ เวลาที่นักเรียนเขียนเรียงความเนี่ย ย่อหน้ามันก็ไม่น่าจะโย้ไปเย้มานะคะ หัวข้อมันก็ควรจะอยู่ตรงกลาง ในแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันก็ควรที่จะเท่ากันนะคะ เวลาที่ขึ้นย่อหน้าใหม่อย่างเงี้ย มันก็ย่อหน้าเท่ากันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้มันสวยงาม มันอ่านง่ายนะคะแปดค่ะ เรียงความที่ดีอย่างที่ครูบอกแล้ว มันต้องประกอบด้วยสามอย่างนะ คือมีเอกภาพนะคะ มีเนื้อความที่เป็นหนึ่งเดียว มีใจความสำคัญที่เป็นหนึ่งเดียว ตรงตามหัวข้ออย่างเงี้ยนะคะ มีสัมพันธภาพก็คือมีความเกี่ยวโยงกันนะ ในแต่ละย่อหน้าอาจจะมีคำเชื่อมนะคะ แล้วก็มีสารัตภาพก็คือมีสาระนั่นเอง สำหรับในเรื่องของการเขียนเรียงความครูมีตัวอย่างนะคะที่เป็นเรียงความของนักเรียนมัธยมเนี่ยนะคะ เรื่องน้อยหน่าไม่น้อยค่านะคะ โดยให้นักเรียนลองอ่านนะ สำหรับเรียงความเรื่องนี้ย่อหน้าแรกเขาก็ขึ้นต้นถึงว่า จากสถานการณ์ปัจจุบันโลกกำลังเผชิญหน้ากับภาวะโลกร้อนนะคะ เขาก็พูดถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนและเพื่อให้ทุกคนเกิดความสนใจนะคะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้ไกลตัวเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นการเปิดย่อหน้ามาย่อหน้าแรกนะคะ จะเห็นว่าคำนำของเขาเนี่ยก็จะสั้นๆนะ ประมาณ สามสี่ บรรทัดเท่านั้นเองนะคะ ในรายละเอียดนักเรียนลองไปอ่านดูอีกทีนะคะ พอย่อหน้าที่เป็นเนื้อเรื่องต่อมาเขาก็เลยพูดถึงว่าในเรื่องของการแก้ปัญหา มันก็อาจจะมีการปลูกต้นไม้นะคะ ซึ่งมันช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกนะคะ สำหรับฉันเนี่ยก็เคยปลูกมาบ้าง ซึ่งการปลูกเนี่ยก็ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ที่ได้รับมากนัก อันนี้คือย่อหน้าแรก เขาก็พูดเรื่องการปลูกต้นไม้ ใจความสำคัญในแต่ละย่อหน้าเขาก็มีเพียงแค่ใจความเดียว พอย่อหน้าต่อไปค่ะ ก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งแดดร้อนมากนะคะ ไฟก็ดับอีก ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันร้อนมันอึดอัดมาก อันนี้ก็เป็นย่อหน้าต่อมาที่เขาเล่าอะนะคะว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นพอย่อหน้าต่อไปค่ะเขาก็พูดถึงว่าพอดีว่าหลังบ้านเนี่ยเขาปลูกต้นน้อยหน่าเอาไว้สองต้นนะคะซึ่งมันก็เป็นต้นไม้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยู่ในบ้านนะคะสามารถที่จะพึ่งร่มเงาของมันได้ทำให้เกิดความเย็นสบายอย่างน่าอัศจรรย์นะคะโดยเขาบอกว่า ต้นไม้เนี่ยมันก็คงมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองนะคะแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างปลูกต้นไม้หนึ่งต้นกับซื้อเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่องประโยชน์เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนต้นไม้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนะคะอันนี้เขาก็พยายามจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนและว่ามันจริงมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะแค่เป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้แค่นั้นเองแล้วก็พูดถึงประโยชน์ของต้นไม้ที่เขาค้นพบด้วยตัวเองอะนะคะ แล้วก็ในย่อหน้าสรุปค่ะเขาก็เลยสรุปว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยมันคือวิธีง่ายๆอะค่ะที่เราจะทำได้เพื่อช่วยตัวเราเองแล้วก็ช่วยเหลือโลกจากภาวะโลกร้อนด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้นะแล้วก็ เพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์ภาวะโลกร้อนที่มันแย่ลงไปอีกนะคะอันนี้ก็คือการเขียนเรียงความนะคะของนักเรียนในระดับเดียวกับพวกเราเลยนะนักเรียนม หนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็เป็นเรียงความในเรื่องของ น้อยหน่าอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่การปลูกต้นไม้เนี่ยมันน่าจะช่วยในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายนะคะอันนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการวางโครงเรื่องก่อนแล้วสิ่งที่ครูอยากจะให้สังเกตก็คือแต่ละย่อหน้าของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นย่อหน้าที่ไม่ยาวเนาะเพื่อจะทำให้มันไม่น่าเบื่อเกินไปแล้วก็ในแต่ละย่อหน้าเนี่ยเขาก็เขียนโดยให้มันมีใจความสำคัญที่ชัดเจนเนื้อเรื่องมันไม่วกไปวนมานะคะย่อหน้าแรกเป็นการเกริ่นนำพูดถึงภาวะโลกร้อนอย่างเงี้ยนะคะพอย่อหน้าเนื้อเรื่องอ่ะย่อหน้าเนื้อเรื่องย่อหน้าแรกเขาก็พูดถึงเรื่องการปลูกต้นไม้โดยที่เขาเนี่ยก็ทำไปอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างพอย่อหน้าที่สองของเนื้อเรื่องเขาก็พูดถึงประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมาว่าเนี่ยเขาอะเวลาไฟดับขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าสิ่งที่ช่วยเขาได้ก็คือต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยแหละนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยสรุปออกมาว่าการปลูกต้นไม้มันก็เป็นวิธีง่ายๆนะที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยแล้วก็โลกพ้นจากโลกร้อนด้วยนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของเรียงความนะเดี๋ยวครูจะแปะ PowerPoint ตัวนี้เอาไว้ใน Google Classroom ด้วยนะคะเผื่อว่านักเรียนจะได้มาอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง สำหรับภาระงานค่ะอย่างที่ครูบอกไปตอนต้นคลิปแล้วเนาะจากการที่เราเรียนในเรื่องการเขียนเรียงความแล้วนะคะในคาบแรกคาบที่สองของครูก็คือให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบจำนวนสิบข้อค่ะซึ่งเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทางกลุ่ม ไลน์ นะคะแล้วขอให้นักเรียนทุกคนรายงานคะแนนด้วยผ่านทางโน้ตของ ไลน์ ค่ะเพราะว่าจริงๆครูสามารถเช็คคะแนนจากระบบได้แต่ว่าในระบบเนี่ยมีจำนวนนักเรียนเป็นร้อยคนดังนั้นเนี่ยครูกลัวว่ามันจะผิดพลาดนะคะดังนั้นในโน้ตเนี่ยครูก็จะสร้างให้นักเรียนรายงานคะแนนของตัวเองนักเรียนก็มารายงานคะแนนนะคะโดยอาจจะพิมพ์แค่ชื่อกับคะแนนก็ได้นะคะเช่นกนิกาห้าคะแนนอย่างเงี้ยเป็นต้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องแคปรูปมาจริงๆก็ได้นะคะเพราะว่าครูสามารถไปเช็คข้อมูลจากทางระบบ แล้วก็ถ้าหากว่านักเรียนทำไม่ผ่านครึ่งก็คือ ห้า คะแนนสามารถเข้าไปทำใหม่ได้นะคะ โดยอาจจะย้อนดูคลิปเพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ภาระงานในชั่วโมงต่อไปค่ะ ครูจะให้ภาระงานในการเขียนเรียงความเรื่องอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ อันนี้คือหัวข้อเรียงความของนักเรียนทุกคนนะ แล้วให้เขียนโดยใช้ความยาวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บรรทัดค่ะ โดยให้ทำลงในกระดาษรายงาน หรือว่าเป็นกระดาษ เอ สี่ นี่แหละนะคะ ใครไม่มีก็ใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ ที่มันมีเส้นนะคะ มันก็จะได้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาตีเส้นบรรทัดเอง แล้วก็เขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ ยี่สิบ บรรทัดอย่างคุ้มค่านะนักเรียนไม่ใช่ว่าย่อหน้าเข้ามาจากขอบกระดาษแล้ว สอง นิ้วอย่างเงี้ยเพื่อทำให้ข้อความมันเขียนน้อยที่สุดอะนะคะ ไม่เอาแบบนั้นนะ โดยการเขียนเรียงความก็ขอให้เน้นว่าองค์ประกอบครบนะคะคำนำเนื้อเรื่องสรุปนะมีการใช้ภาษาที่เป็นภาษาเขียนถ้อยคำต่างๆ เขียนสะกดคำถูกต้องสะอาดเรียบร้อย รวมไปถึงในการเขียนนะคะให้มันมีเอกภาพสัมพันธภาพแล้วก็สารัตภาพด้วยค่ะ ยังไงเราจะเจอกันทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกันแต่ละชิ้นงาน ดังนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนในคาบแรกนี้เข้ามาศึกษาในเรื่องของคลิปวิดีโอนี้ก่อนค่ะ แล้วครูก็จะค่อยๆทยอยสั่งภาระงานต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ